สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไทยถอยอีกรอบ ปมเก้าอี้ประธานสภา ขอให้ก้าวไกลเหมือนเดิม พร้อมดันพิธานั่งนายก เว้นแต่ไม่ผ่านสว เพื่อไทยขอเป็นแกนนำตั้งเอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าประเด็นการหารือระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลในเรื่องของตำแหน่งประธานสภาได้ข้อยุติแล้ว โดยพรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งประธานสภาส่วนพรรคเพื่อไทยได้ตำแหน่งรองประธานสภา 2 ที่นั่ง บนเงื่อนไขที่ว่า 8 พรรคร่วมฝ่ายค้าน พร้อมกันนี้จะชูนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลเป็นนายก แต่ถ้านายพิธาไม่สามารถฝ่าด่านสวได้พรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำจัดตั้งโดยที่พรรคก้าวไกลจะอยู่ช่วยพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลไม่แยกตัวออกไปไหน ซึ่งแนวทางนี้เมื่อสสรับทราบก็มีบางส่วนยอมรับว่าขัดความรู้สึกบ้าง แต่เมื่อได้รับฟังการชี้แจงถึงเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคก้าวไกลจะยืนข้างพรรคเพื่อไทยไม่แยกตัวไปไหนถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำทำให้สสรับฟังเหตุผลดังกล่าวความคืบหน้าเลขากกต.เผยคำร้องเลือกตั้งพุ่ง 320 เรื่อง รอสอบพิจารณาแจกใบเหลืองใบแดง เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 29 มิถุนายนที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นหลักสี่นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสว่าขณะนี้มีเรื่องร้องเรียนหนัก 320 เรื่องซึ่งกกต.ต้องดำเนินการพิจารณาว่าจะสั่งรับหรือไม่รับหากรับไว้พิจารณาก็จะมีขั้นตอนการพิจารณาตามระเบียบสืบสวนไต่สวนต้องรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานต่างๆด้วยความรอบคอบและเป็นธรรมเมื่อตรวจสอบเสร็จทางสำนักงานก็จะเสนอให้กกต.พิจารณาแม้จะประกาศรับรองผลสสไปแล้วแต่กกต.ยังคงทำงานตลอดไม่ได้หยุดนิ่ง ผู้สื่อข่าวถามว่าจะมีการเสนอพิจารณาว่าจะให้ใบเหลืองใบแดงกับบุคคลใดบ้างหรือไม่นายแสวงกล่าวว่าขณะนี้กกต.ยังไม่ได้เริ่มพิจารณายังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งภายหลังประกาศรับรองผลก็จะมีผู้มายื่นร้องคัดค้านผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นสส แต่จำตัวเลขไม่ได้ ว่ามีจำนวนเท่าใดซึ่งตามกฎหมายภายใน 30 วันที่กกต.ประกาศรับรองถ้าผู้ใดนั้นเห็นว่าคนที่เป็นสสกระทำการไม่สุจริตสามารถร้องเรียนเพื่อให้ตรวจสอบได้คืบหน้าวิษณุเมินโรมชงเปลี่ยนวันชาติบอกมีปัญญาก็ทำไปเชื่อประชาชนคัดค้านแน่ ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลมีแนวคิดอยากเสนอให้เปลี่ยนแปลงวันชาติจากปัจจุบัน 5 ธันวาคมไปเป็น 24 มิถุนายนซึ่งเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญว่าการเปลี่ยนวันชาติต้องเป็นพื้นฐานมาจากประชาชนนักวิชาการนักประวัติศาสตร์และจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายหน่วย เราเคยใช้ 24 มิถุนายนเป็นวันชาติมาก่อนจนมาถึงยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ มาเปลี่ยนเป็นวันที่ 5 ธันวาคมขณะนั้นได้รับฟังความเห็นจากหลายฝ่ายและเปลี่ยนด้วยมติของคณะรัฐมนตรี ผู้สื่อข่าวถามว่าถ้านายรังสิมันต์คิดจะเปลี่ยนวันชาติพรรคก้าวไกลต้องได้เป็นรัฐบาลก่อนใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าก็ช่างเขาเมื่อถามย้ำว่าต้องเป็นรัฐบาลก่อนให้ได้ใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าครับ เมื่อถามต่ออีกว่าต้องทำประชามติเปลี่ยนวันชาติหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ถึงขนาดทำประชามติแต่อาจเปิดรับฟังความคิดเห็นจากนั้นได้ความเห็นอย่างไรก็ใช้อำนาจครม.ในการเปลี่ยน ซึ่งตอนนั้นใช้ธรรมเนียมในการเปลี่ยนของต่างชาติประกอบด้วย 1. ใช้วันชาติในวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองล้มระบบเดิมไปสู่ระบบใหม่ซึ่งของเรานั้นไม่เข้าตรงนี้เพราะของเรานั้นมีพระมหากษัตริย์สืบมา 2. เป็นประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมและได้รับเอกราชก็ใช้วันที่ประกาศเอกราช 3. ใช้วันเกิดของประมุขเราก็กลับมาใช้อันนั้นเพราะ วันที่ 24 มิถุนายนมันไม่เข้าเกณฑ์ในข้อ 1 และข้อ 2 ที่นานาประเทศใช้กันความคืบหน้าเอ๋ปรินาแฉเองธรรมนัสจ่อชงพ่อมดดำชิงประธานสภาปาดหน้าก้าวไกล ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวปรินาไกรคุปต์อดีตสสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ยังมีปัญหากันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลโดยพรรคเพื่อไทยยืนยันตำแหน่งประธานสภาในสูตร 14+1 ทำให้ตกลงกันไม่ได้ว่าพรรคก้าวไกลควรได้โควต้าตำแหน่งดังกล่าวว่า เก้าอี้ประธานสภาสุดท้ายจะเป็นของนายสุชาติตันเจริญสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้เสนอชื่ออีกความเคลื่อนไหว ลุ้นเลยก้าวไกลเพื่อไทยนัดถกปมประธานสภารัฐมนตรีเช้าวันที่ 2 กรกฎาคมที่พรรคก้าวไกลคาดได้ข้อยุติก่อนเสนอเข้าวงประชุม 8 พรรคร่วมวันเดียวกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากพรรคก้าวไกลได้แจ้งกำหนดการเชิญ 8 พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลประชุมที่พรรคก้าวไกลในวันที่ 2 กรกฎาคมนั้น ล่าสุดแกนนำพรรคเพื่อไทยได้รับทราบการประสานงานจากแกนนำพรรคก้าวไกลขอนัดประชุมระหว่างสองพรรคในเวลา 9 นาฬิกาของวันเดียวกันก่อนจะร่วมวงประชุม 8 พรรคร่วมรัฐบาลต่อคาดว่าประเด็นการหารือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งตำแหน่ง รัฐมนตรีที่ทั้งสองพรรคยังหาข้อยุติไม่ได้คาดว่าในการหารือสองพรรคในวันดังกล่าวนั้นจะได้ข้อยุติในเรื่องนี้ ประยุทธ์สายมูทยอยขนของออกจากทำเนียบเพิ่ม นำพระพิฆเนศเทพเจ้ากลับบ้านยังคงเหลือเพียงโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปและโต๊ะหมู่บูชาอดีตบุรพกษัตริย์ ที่ทำเนียบรัฐบาลผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าได้เริ่มทยอยเก็บของที่ทำเนียบรัฐบาลบ้างแล้วโดยเป็นของใช้ส่วนตัวและพระพุทธรูปที่นำมาบูชาในห้องทำงาน ล่าสุดคณะทำงานได้นำโต๊ะหมู่บูชาองค์พระพิฆเนศและเทพเจ้าต่างๆรวมถึงพระพุทธรูปบูชาอีกหนึ่งองค์ออกจากห้องทำงานตึกไทยคู่ฟ้าแล้วยังคงเหลือเพียงโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปและโต๊ะหมู่บูชาอดีตบุรพกษัตริย์สำหรับห้องทำงานของพลเอกประยุทธ์เจ้าหน้าที่จัดโต๊ะหมู่บูชา3ชุดใหญ่ตามความเชื่อและความนับถือของพลเอกประยุทธ์ซึ่งทุกเช้าก่อนปฏิบัติหน้าที่พลเอกประยุทธ์จะสักการะทุกวัน อย่างไรก็ตามการตั้งโต๊ะหมู่บูชาของพลเอกประยุทธ์จะแตกต่างจากหลายนายกที่ผ่านมาที่จะมีเพียงโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปเพียงเท่านั้นเอาแล้ววิษณุชี้ศาลตั้งต้นร้องยุบก้าวไกลหากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินหาเสียงแก้112ผิด ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้อัยการสูงสุดว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องภายใน15วันกรณีนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องที่1และพรรคก้าวไกลนั้นวงเล็บผู้ถูกร้องที่2ที่เสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาวงเล็บฉบับที่พ.ศ.เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ศาลรัฐธรรมนูญต้องสอบถามเพราะมีคนไปร้องมานานแล้ว และยังไม่ทำความเห็นส่งมาเสียทีเพราะถ้าไม่ส่งเอกชนก็จะฟ้องร้องเองเมื่อถามว่าศาลมีทางเลือกที่จะไม่รับคำร้องหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าได้เป็นไปได้ เมื่อถามย้ำว่าเป็นเพราะศาลไม่มีทางเลือกหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ใช่ มี เมื่อถามว่าหากอัยการสูงสุดไม่รับคำร้อง ผู้ร้องสามารถใช้ช่องทางตามมาตรา 49 ยื่นตรงให้ศาลรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าศาลจะรับก็ได้หรือไม่รับก็ได้ เมื่อถามว่าหากศาลรับคำร้องจะส่งผลต่อการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า ไม่น่า เพราะเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลไม่ใช่ตัวบุคคล และไม่มีเรื่องของการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ส่วนจะส่งผลต่อการเมืองในเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตรา 112 นายวิษณุกล่าวว่า ก็แล้วแต่ว่าใครจะมีความรู้สึกอย่างไร เมื่อถามว่าโทษร้ายแรงถึงขั้นยุบพรรคหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าอย่าไปถามล่วงหน้า เอาให้จบเรื่องก่อน เมื่อถามว่าคำร้องให้เขียนว่าแค่ยกเลิกการกระทำถือว่าเป็นสารตั้งต้น ให้คนมาร้องคดีอาญาหรือคดียุบพรรค กรณีหากศาลตัดสินว่าผิดใช่หรือไม่ นายวิษณุพยักหน้าและตอบว่าใช่ และอย่าให้ตนไปแนะนำเลย เมื่อถามว่าคดีดังกล่าวนั้นเมื่อเทียบกับคดีหุ้นไอทีวีมีความรุนแรงกว่าหรือไม่ นายวิษณุกล่าวปฏิเสธเชิงตัดบทว่าไม่รู้